คะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา เวอร์ชันคอมมี่ Channel และแล้วนะคะวันนี้เราก็มาจะถึง เราจะมาสอนเอา Robux ฟรีนั่นเอง และนะคะทุกคนต้องทำวิธีไหนถึงจะได้ ถึงจะได้ Robux อันนี้ไม่ได้เรียกว่าฟรีนะคะเราแค่พูดเฉยๆอะค่ะ
มีขาย
อย่างแรกนะคะทุกคน ทุกคนจะต้องมีแอป True Money Wallet ก่อนนะคะ แล้วก็ไปเติมตังเติมบัญชีให้เข้าก่อนนะ แล้วก็ไปเติมตังนะคะ พอเติมตังเสร็จเนี่ยก็สามารถทำได้เลยค่ะ และและขั้นตอนที่สองนะคะ ก็กดไปที่ Roblox แล้วก็ไปกดตรงที่ไอคอนตรงนี้ค่ะที่เป็นรูป Robux นี่นะคะ อันนี้เราไม่ได้เติมนะ เราไม่เราแค่อยากบอกเฉยๆนะคะ สมมติว่าถ้าทุกคนเนี่ยมี Robux แค่นี้อยู่นะคะ ทุกคนก็
มันไม่ได้เรียกว่า
สมมติว่า
เปลือยนะ
ถ้าทุกคนเติมแบบเติมตังค์เยอะๆทุกคนก็สามารถกดอันนี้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  แล้วก็กดอันนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะเขาจะเลือกอันนี้กัน แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกอันนี้กัน แต่เราจะเลือกอันนี้นะคะ ก็แค่กดตรงไปรูปไอคอน Robux แปดสิบเลยค่ะ แล้วก็แค่กดไปในคลิกเดียวนะคะ พอกดเสร็จเนี่ย มันก็จะ มันก็จะกำลังแบบยังไงอะมันก็กำลังจะโอนเข้าโอนเข้าบัญชี Roblox นะคะ แล้วก็จะได้แปดสิบ Robux แต่นี้เราไม่ได้เติมนะคะเราแค่บอกทุกคนเฉยๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บไปเลย